วงสรวงเรื่องเล่ห์เกมรักนะครับ
อือฮึ
ก็เป็นละครที่จะไปลงในแอปพลิเคชันจีนด้วยนะฮะก็เรื่องนี้ก็คาดหวังว่าอยากจะให้ทั้งแฟนๆชาวจีนชาวไทยชาวต่างชาติทั้งหมดเนี่ยชอบนะครับ
อ้าวไอ หมูเป็ดไก่ แผนก กองถ่าย มาเอาหมูเป็ดไก่ไปหาถุงมาใส่
ค่ะในเรื่องราวจะได้เห็นความกิ๊กกักกับเอเธอร์น่ารักยังไงบ้างคะ
คือช่วงแรกๆนะก็เราจะเห็นเอสเธอร์แต่งตัวเป็นผู้ชาย
นะ ทีมกองถ่ายเดี๋ยวจะได้มีอาหารเที่ยง
เราก็จะแบบ เหมือนนับถือเขาเป็นเจ้านายเขาเป็นเจ้านายเรานะครับแล้วสักพักหนึ่งก็เริ่ม
อ่าเอาไปเลยหมูเป็ดไก่ เอาชามมาคืนด้วย
เอ๊ะ
เริ่มเอะใจฮะ
เริ่มเอะใจว่าทำไมเรามีความรู้สึกกับผู้ชายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
ห้ามห้ามเอาชามไปนะเอาชามมาคืน
กันแล้วเดี๋ยวมันจะมีแบบว่ามุมน่ารักน่ารักในเรื่องเนาะ
ยังไม่มีชามใช้
ก็คงมีครับ
ค่ะ
ผมเพิ่งเพิ่งอ่านไปช่วงแรกๆยังยังไม่เห็นว่ามันเป็นยังไง
นะครับ
ค่ะเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะได้ชมกันนะคะประมาณ
ผมว่าน่าจะมีปีหน้าครับผมใช่เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มถ่ายทำไปสัปดาห์หนึ่งนะครับก็
ปีหน้าอืม ค่ะ อืมค่ะ
ต้องเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ
อืมกับพี่อ้ำก็มาเป็นผู้จัดด้วยเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับพี่อ้ำอธิชาติ
ครับ พี่น่ารักครับผมกองดูแลกองดีนะฮะอาหารอร่อยนะครับ
อืม
happy ครับผม
ค่ะอ่ะขอถามนะครับตอนนี้ผลงานก็มีประมาณสองสามเรื่องเตรียมสอบคิวมีอะไรยังไงอัปเดตให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ครับ ครับก็เดี๋ยวจะมีจริงๆปีนี้นะครับผมถ่ายละครสามเรื่องนะฮะก็ ทั้งสามเรื่องเนี่ยคงได้ดูปีหน้า
อืม
นะครับก็มีของช่องวันสองเรื่องจริงๆสามเรื่องเลยแหละ
ค่ะ สามเรื่อง
ใช่สามเรื่องเลยครับผม
ค่ะประกบกับเอเธอร์หมดเลยป่ะ
ไม่ครับประกบกับเอสเตอร์สองเรื่อง
อืม
ประกบกับวิวเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะครับละครเอ้ยไม่ใช่ <coughs> โทษนะครับ <coughs> แต่ที่สำคัญนะครับหนังผมกำลังจะฉายนะฮะเรื่องช่องส่องผีวันที่ยี่สิบมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับผม
ค่ะฝากไปติดตามกัน
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมนะครับเป็นหนัง สยองขวัญนะครับผมเชื่อว่าคอที่ชอบดูหนังสยองสยองขวัญเนี่ยเรื่องนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
อืมคาดหวังยังไงบ้างคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้
นะฮะ ก็อยากให้คนดูเยอะๆครับอยากให้เกินร้อยล้านแล้วกันนะฮะนะฮะ
อืม
ขอให้ดีขอให้ดีครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะประกบกับเอเธอร์แบบเคมีเข้ากันดีไหมต้องปรับอะไรยังไงบ้าง
แทบไม่ต้องปรับเลยนะฮะคือน้องเป็นคน สบายๆแล้วก็คุยกันง่ายคือผมเข้าฉาก กับเขาวันแรกผมก็รู้สึกเหมือน connect ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่มีความอายหรือว่าเกรงกันนะครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้แบบว่า ในไอจงไอจีไม่ค่อยได้ลงเลยไม่ค่อยมีเวลาหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็ไม่มีคนถ่ายให้ครับอยู่คนเดียว <laughs> นะฮะก็ ส่วนใหญ่จะมีแต่พวกแบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยผมมีคนอัดวิดีโอให้ผมก็เอามาลงอะไรแต่ว่าที่อยู่คนเดียวให้ถ่ายแต่เซลฟี่มันก็
อ่า อืม
ขี้เกียจลงบางทีอ่าครับผม
เบื่อเบื่อใช่ไหมอืม ค่ะตอนนี้เป็นไงฟิตหุ่นหนักไหมครับแบบอยู่ในขั้นไหนอะไรยังไงบ้าง
คือตอนนี้หุ่นผมเอาแค่นี้แหละครับไม่ไม่ได้คิดว่าจะให้ใหญ่กว่านี้แต่อยากให้มันแบบเออสวยๆชัดกว่านี้แล้วก็จริงๆสิ่งที่ผมเล่นอยู่ก็คือแบบผมอยากจะทำท่าเท่ๆได้แบบไป
อ่า ค่ะ
human flag ไปใช้มือเดินได้อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมได้แบบมีการปรึกษาใครหรือว่าเล่นเองแบบค้นหาวิธีเล่นเอง
อ๋อไม่ครับไปเรียนเข้าคลาสครับ
เรียนเข้าคลาสเลย
ใช่ครับ
ค่ะเป็นไงตอนนี้คุณพอใจยังคะสำหรับเรา
ก็ยังไม่ได้พอใจขนาดนั้นนะฮะช่วงนี้จริงๆเหมือนอ้วนๆนิดนึงด้วยบวมๆครับผม
อืม มีการควบคุมอาหารไหมครับผู้จัดแต่ละคนได้บอกว่าต้องแบบลดควบคุมอาหารเลยนะอะไรเงี้ย
เขาไม่ได้บอกให้ลดนะครับแต่เราก็อยากจะให้มันดีที่สุดครับ
อืมค่ะแล้วแบบนี้แบบไม่มีใครมาดูแลหัวจงหัวใจบ้างคะโสด
มีแต่เพื่อนๆครับผมแล้วก็อยู่กับพี่กับน้องกับเพื่อนอะไรแค่แค่นี้ก็ happy แล้วตอนนี้ที่บ้านก็เพิ่งเพิ่งซื้อหมาน้องหมาตัวใหม่มานะครับก็
ค่ะเป็นไงแบบไม่ห่างเลยไหมคะ
happy นะฮะตอนนี้ก็แบบน่ารัก อายุสามสี่เดือน
ชื่ออะไรคะน้องสนบอกหน่อย
ชื่อ ชื่อลูก้าครับลูก้า
เราเลี้ยงเองเลยป่ะหรือว่าให้ที่บ้านครอบครัวช่วยกันเลี้ยง
ครอบครัวที่ที่บ้านเลี้ยงครับผม
ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเหงาหรือว่าไงถึงต้องต้องหาน้องมาเลี้ยง
ก็ด้วยความที่ว่าเหมือน ทางบ้านก็คือ มันก็มีมันก็เหมือนเดิมมันตั้งนานแล้วก็อยากจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอยากมีสมาชิกใหม่ให้มันดูสดชื่น อะไรอย่างเงี้ยครับผมน้องเข้ามาก็ทำให้ครอบครัวรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยมากขึ้นอ่าครับผม
จะได้ กระชุ่มกระชวยค่ะมีแบบว่าจะได้พาแบบเห็นลงในไอจีหรือว่าพาไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยโดยส่วนตัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอยากพามานะแต่แม่ห่วง
กลายเป็นว่าเป็นสุนัขของคุณแม่ไปแล้ว
<laughs> อ่าของคุณแม่ไปแล้วครับผม
อืมค่ะเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่มีเวลาให้กับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าแบบไม่โฟกัสแค่เรื่องงานก่อนตอนนี้
คือผมถ่ายละครสามเรื่องนะครับสามเรื่องนี่ มันอาทิตย์ละแปดเก้าวันนะฮะซึ่งซึ่งมันก็ต้องเบียดเบียดกันอยู่แล้วมันมันมันไม่มีเวลาแบบทำอย่างอื่นเลยช่วงนี้ครับ
ค่ะ อืม ก็เลยตอนนี้ก็เลยเรื่องความรักก็พักไว้ก่อนเอางานอย่างเดียว
ก็เรายังไม่ได้โฟกัส
ตรงนั้น
ขนาดนั้นคือเราก็อยากจะทำงานให้ดีก่อนนะแต่ไม่ได้บอกว่าแบบถ้า
ค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะอะไรอย่างงี้
อ่าไม่ไม่ใช่แบบว่าเราเราปิดหรืออะไรครับผม
เป็นโอกาสอืมเพราะว่าเราเราตัวเราเองเราตั้งสเปคไว้ป่ะคะสำหรับเรื่องความรักหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือผมไม่ได้มีสเปคตายตัวนะครับคือก็มีเพื่อนๆน้องๆอะไรเงี้ยที่เราแบบคุยแล้วถ้าถ้าคนไหนรู้สึกดีหรือว่าก็ดูศึกษากันไปยังไม่ได้รีบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โดยส่วนตัวแล้วแบบดาราบางคนก็แบบอยากจะคบกับคนนอกวงการมากกว่าเพื่อแบบปิดคนในวงการเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันมันมันเหนื่อยอะอยากแบบให้ให้คนข้างนอกมาเป็นให้คำปรึกษาเราอะไรเงี้ยโดย
จริง จริงๆผมไม่เกี่ยว
อืม
สำหรับผมก็คือแบบถ้าคุยกับใครแล้วผมรู้สึกดีก็เราก็อยู่กับเขาไปศึกษาไปเรื่อยๆไม่ได้รีบอะไรใช่ไหมครับ
แล้วมีความสุข ค่ะ
ครับ
อ่ะฝากเดี๋ยวให้ฝนฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากอีกรอบนึงนะครับช่องส่องผีนะครับภาพยนตร์เรื่องแรกของผมนะครับจะ on air วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็เป็นต่อนะครับมีทุกวันเสาร์นะครับสามทุ่มครึ่งนะครับผมทางช่องวันครับแล้วก็ละครผมอีกสามเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่และจะ
จะเอา
on air ปีหน้าครับ
ปีหน้า
นะฮะก็ก็ฝากฝากผลงานด้วยครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวพี่ขอ
ขอบคุณครับ